ธนัญชนกน้องปราม
โอ้แต่ละคนนั้น เมียด่ายังมาอยู่บ้างบ้านนอกทีบ้างสุราษฎร์ตลาดสดนั่นสิ่งนั่นโอ้โหออกไปแล้วนะครับ
คุณประครับ
ออกไป แล้ว 115 วัน
ชาวบ้านชัดหน้าเอารถเข้ามา
One Make Race ด้วย One Make Race ด้วย เอาแล้วมีแต่ lady ทั้งนั้นเลย
เราไปดูที่หนองฝ้ายแต่เขาขี่รถตูดเก่งแล้วเกินพอเขามาเจอ นี่หนองฝ้ายก็ยังนำอยู่อีกเหรอใช่ปะ
ใช่สิ
โอ้โห อันนี้รถเดิมๆเลยนะเนี่ย เสือครับชาวบ้านชัดหน้ารถเข้าเกต
เชิญครับเชิญครับ แหมที่จังหวัดภาคตะวันออกนี่ไม่เก๋เลยที่ไหนได้เป็นไง
แหม ไอ้เสื้อเต้บ้านสวนเนี่ยมึงยืนเข้าแถวกันดีเลยเว้ย
โดนสวนรอบครึ่งโดนสวนรอบครึ่งดูเขาทำหน้ากัน
ไอ้กูจะผลิตเสื้อไหนเหี่ยวมาขาย3 ตัว 100กูขอร้องให้ช่วยซื้อได้ไหมวะ3 ตัว 100พอตัวเดียว39
ขึ้นเลยขึ้นรับเลยมารับเลยขึ้นรับเลย
ไอ้อ้าวขึ้นรับรางวัลเลยรุ่นเมื่อสักครู่
รับรางวัลเลย ไม่มียืนแล้วมั้ง มียืนไหม มันมากันไม่ครบเลยอ่ะ
เชิญนะ ยางเดิมโรงงาน115 ติดต่อรับรางวัลเลยครับ
เลดี้ยังมาเหมือนเดิม น้องฝ้ายยังมาเหมือนเดิมครับอันดับที่หนึ่งทิ้งคู่ห่างอย่างเหนือชั้นทีเดียวเรื่องฝีไม้ลายมือนั้นไม่ต้องกลัวครับ และระดับฝีมือนักแข่งของภาคตะวันออกนี่ ต้องยอมรับจริงๆว่าไม่เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่งมากๆทีเดียวนะครับ ขี่กันเก่งสำหรับน้องฝ้ายนั้นดีกรีถึงเป็นแชมป์ภาคตะวันออกทีเดียว ขี่กันสนุกสนานกันไปนะครับกรรมการจัดให้ต้องขอบคุณเสียวุฒิด้วยนะครับเสียวุฒิเจริญสมบัตินะครับมีรายการดีๆของยามาฮ่ามาร่วมด้วยช่วยบวกแจกรถกันมากมายในคันที่4แล้วนะครับคันที่5เจอกันวันที่5นะครับที่บ้านฉางนะครับ คันที่5คันสุดท้ายไปกันที่บ้านฉางนะครับวันที่5พฤศจิกายนนะครับ สนามด้วยกันเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่รายการดีๆแบบนี้ก็คงไปดูในออนไลน์ของ พระวุฒิครับเจริญสมบัติด้วยนะครับเสียวุฒิครับ รายการแบบนี้นะครับคงสนุกสนานได้รับแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องวันนี้ต้องขอบคุณร่วมกตัญญูด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับร่วมกตัญญูทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้โดยคณะกรรมการเสครับพอสวัสดิ์ยนต์ครับเฮียหุ้ยครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับ แล้วก็รวมทั้งชไหนชุมแสงด้วยเสียยอดครับณัฐวุฒิ45ครับกำกับด้วย เดี๋ยวอาเสียโอครับเสียโอเสียอันครับจากจันทบุรีนะครับ ทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณทางคณะโรงเรียนที่อยู่ตรงข้ามนะครับที่โอกาสให้เราได้ฝากรถด้วยเก็บรถด้วยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยโดยเฉพาะผอ.นะครับกองเชียร์ทุกท่านเลยนะครับ